ว่าครูจะมีเครื่องชั่ง
เป็นร้อย
หรือไปชั่งที่บ้านก่อนมาเขียน แล้วก็ความดันก็จะมีให้ลองใช้ เทอร์โมมิเตอร์ อันนี้
96เวน
อันนี้อะไรนักเรียน
บวก56ไป56แล้วพ่อมึงเลย
ลำดับต่อไปเราจะเรียนเรื่องตาหูถ้าเสียงดังกลับบ้านช้านี่จะอธิบายแค่5 นาทีเอง ตาหูจมูกปากผิวหนังเป็น sensory อวัยวะรับสัมผัสเดี๋ยวจะให้จับฉลากกลุ่มไหนได้หูได้ตาได้ผิวหนังพอนักเรียนได้แล้วกว่าจะถึงวันพฤหัสให้ไปหารูปโครงสร้างหูเช่นในหนังสือเนี่ยถ้าใครได้ตาไปหารูปโครงสร้างตาที่ชี้ว่านี่คืออะไรมีศัพท์เทคนิคด้วยจะดีมากจะวาดหรือจะเขียนก็ได้ก็แปะหรือวาดลงในกระดาษอันนี้วาดโครงสร้างที่ได้นักเรียนจะได้3แผ่น แผ่นต่อไป นักเรียนจะได้
อาจารย์สั่งเยอะจังเลยอาจารย์
อันนี้เป็นกลุ่ม
อ๋อ
ที่เราผ่า กลุ่มที่เราผ่าสมอง
อาจารย์แล้วงานคู่เหรอครับอาจารย์
งานกลุ่มที่เราผ่าสมอง
งานคู่เหรอครับ
งานกลุ่ม ภาษาไทยงานคู่แล้วก็แผ่นนี้ นักเรียนต้องสมมติได้ตาต้องไปหาหน้าที่ของดวงตา สิ่งเร้าของตาคืออะไร สิ่งเร้าเป็นแสงเป็นเสียงเป็นกลิ่น เส้นประสาทคู่ที่เท่าไหร่ที่เมื่อกี้คู่ที่8ไปเชื่อมกับอะไรคะหู ก็เขียนว่าถ้าเราได้หูก็คู่ที่8ส่วนอันนี้ นักเรียนจะต้องนึกโรคโรคหนึ่งที่เกี่ยวกับอวัยวะที่เราได้ที่เป็นโรคยอดฮิตเช่นถ้านักเรียนได้ตาก็ตาแดงแบบเนี้ยก็ต้องไปหาว่าตาแดงอาการเป็นอย่างไร ป้องกันอย่างไร แล้วทำยังไงไม่ให้ตัวเองเนี่ยต้องเป็นตาแดง
อาจารย์ไม่ดีฝากบอกว่าปล่อยได้แล้ว
แล้วแผ่นสุดท้ายนี่ หนึ่งกลุ่มจะได้3แผ่น บทนี้เราไม่สอบเก็บคะแนนนะ
น่ารักที่สุด
เพราะว่าถ้าสอบก็เธอจะได้น้อย บทที่2สอบบทแรกที่สองก็กิจกรรมเยอะแล้ว ฟังให้ดีบทแผ่นที่1เราจะได้ รูปอวัยวะไปหาโครงสร้างติด ส่วนแผ่นที่2จะเป็นหน้าที่อันไหนที่เขียนได้ก็เขียนก่อนหน้าที่การรักษาแผ่นที่1กับแผ่นที่2ไปทำล่วงหน้าได้ส่วนแผ่นที่3เนี่ยถ้าได้ใครเป็นผู้ป่วยแล้วไปวัดส่วนสูงหน่อยเพราะเครื่องวัดส่วนสูงของครูไม่มี ให้ดังนั้น ไปวัดส่วนสูงห้องพยาบาลก็ได้ แล้วก็เขียนกับดินสอก่อน ส่วนวัดอื่นๆเรามาทำพร้อมกันในคาบ
อันนี้ไง เป็นผู้ป่วย
ถ้าวันพฤหัสไม่ทันเราค่อยต่อวันจันทร์สัปดาห์หน้า
ผู้ป่วยคนเดียว หมอทั้งกลุ่มเลยเหรอ
มีใครจะถามอะไรไหม
อันนี้เป็น
กลับบ้านแล้ว